สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายมินี่แล้วครับมื้อนี้ ผมสิพามาลงปลาครับ มานำลุงเขียวสองคน
สากระสาพญาเขียวอีก
สะพญาเขียวอีกครับผม คือเก่าเนี่ยหลังบ้านอยู่หลังบ้านเลยครับ เดี๋ยวสิไปไล่ปลามาแล้วก็กักด่างแล้วก็ หว่านแหจักหน่อยครับผม เอาไปเดี๋ยวจะค่อยติดตามกันครับนี่เดี๋ยวที่กักตรงนี้นะครับ ดักนี่แหละ แล้วก็จังหว่านแหเอา สะ ลุงเขียวอันเก่าคลิปก่อนกัน ไปติดตามมึงเด้อครับพุดอ่ะหอดพูน แหนมันหลายครับ ว่าสิเอาแหนขึ้นในเทื่อแรกเท่านี้ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ นี่ครับว่าลุงเขียว ลุงเขียว นี่ครับกำลังเอาดางกันไว้ แผนแรกล้มเหลวเอามองกันมองยุงกัน มองยุงไว้ ใส่บ่ได้ม้วนดึกถิ่มเท่านั้นครับอันนี้เลยไปเอาดางมาใส่ เอาดางมากันไว้ครับเนี่ย เหยียบไปแล้วบ่เน็กไปแล้วบ่
เน็บไปแล้วครับ
ฮอดแล้วนะ นี่ครับบัดนี้ก็ที่ เอาแหนออกครับ เอาพวกแหน พวกหญ้ายังออกจังหว่านแหครับ นี่อ่ะเอามานี่ จัดไปครับผม นี่ครับคืบหน้าไปละ ได้ครึ่งหนึงแล้วครับผม นี่ครับพุ่นนะลุงเขียวเพิ่นอยู่พุ่น ครึ่งหนึงครับ มีแต่ปลาหน่อยขึ้น นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม มาครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ หนาวแล้วครับ เริ่มหนาวแล้วค่ำมาเริ่มหนาว นี่ครับ ไปเบิ่งเพิ่น นี่ครับ นี่ครับจงตรงนี้ไว้แหเอาให้ปลามันสนครับ สิได้หว่านแหอยู่นี่โอ้ นี่ครับผมกำลังฟัน สับสับสับไปดึงออกอย่างเดียว นี่ครับต้องฮือขึ้นเบิดเลย นี่ครับผลลุงเขียว เราขึ้น เราหญ้าขึ้นอยู่ นี่ลูกเขยเรา นี่ครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ซอยแย่เข้ามา
ได้บ่ขึ้นได้บ่
สับเครื่องบ่พอ
เอาขึ้นยากเด้พี่น้องเอ้ย
มันต้องมาตายอยู่ข้างบน
โกกคัก
หักบน
ปลาเราหลายเรามาปล่อย ลุงเขียวมาปล่อยเท่าใดเกาะวังอันนั้น
4,000 4,500 หาเงิน 4,500 บาทปลาประมาณ พันเท่าไหร่วะ 1,028 ถุง
หายเบิด
จักไปทางไหนหมดละคนรักกินเนี่ยคนใจดีเป็นสิละ
<laughs> เอ้ยลุงเขียวคือว่าอีหยังเขามาสอดบ่ ลุงเขียวไอ้ถือดาบมีดเนี่ยแล่นไล่เขาได้ ฮะ ถือดาบมีดแล่นไล่เขาเนาะ เขาก็แล่นหนีได้ล่ะ
จริงๆว่าเอามันเขาคุกติดคุกหัวโตพุ่นน่ะ
มันแล่นหนีก่อนมาสั่นเถอะ
มันก็พอยเมาไปน้ำแก เฮ็ดปลาเศร้าก็แล้วอีเดียเนาะ
แล้วแล้วเนาะนี่แล้วเราได้นี่ สิได้บ้านเราได้
ผิดหันผิดนี่ จริงบ่ไง
ใช่หลาพยาบาล ถ้าไปไอ้ขี่รถ หกล้อก็ไปจอดอยังเถียงพยาบาลก็ไปนอนอ่านหนังสือการ์ตูนโป๊
หนังสือการ์ตูนโป้เนี่ย
หนังสือการ์ตูนบักหัวตาโลโลตาสวดๆนี่แหละ เยอะงึดแก่หลายยังวะ อยู่ว่าแต่ว่าคิดเอ้ยมึงยังมาหาอันดีๆอันเที่ยวเป็นมนุษย์มนาเป็นคนอีหลีมาเบิง มาแกวะ
มันเอาบ่ขึ้นแล้ว
เอ้เอาการ์ตูน
จานมันต้องเอานี่ขึ้นก่อนนี่ ถึงจะเอาขึ้นง่ายป่ะเนี่ย
การ์ตูนอีหลีนี่แหละตาโลหัวโปโปขวัดขวัด แขวเล็มซ้ำนะเพิ่นเปิดเห็นของแล้วแขวซ้ำบักจกนี่มันเฮ็ดวาดไปวะพวกวาดเขียนนะ
บ่ได้
ซุมนักเสือดำเขาเจ้าวาดเก่งเด้ซุมนี่มีศิลปะในใจเด้ ศิลปินเขาเจ้า วาดการ์ตูนเก่ง
โอ้ยคนเฮามันสเปคบ่คือกันนี่
วาดอะไรให้คนหัวเราะได้นี่เก่งเติบอยู่คนนี่ มันไม่ธรรมดาเด้ เจ้า ไม่ใช่ธรรมดานะ
เห็นความเป็นจริงแล้วป่ะเนี่ย อีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ได้วานแน่นอนแฮ
มีแต่อีจอกเลย มึงนี่ขึ้นก่อน นะเห็นบ่มันก็บอกว่ามันก็บันหน้าหมดว่ะ อู้ยกล้อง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 เกือบแม่น ว่าอย่างแหล่ๆมึงนึง เกือบ ถ้าแม่นเมาเหล้ามึงนึงโอ้ยติดถ้าให้ดีมึงอ่ะ ซักก็บ่ออก
คุณแล้วรอมันแห้งหมดแล้ว
โอ้ยมองไม่ก็ให้กูไปใส่น้ำใสๆดีๆก่อน
<laughs> อุ้ย
มองไม่เอามาใส่สกปรกโอ้ยขี้ข้านซัก
เกือบแล้วอีกนิดนึง
โอ้อันนี้มันเป็นพักอันนั้นนี่เนี่ยต้องยกขึ้นนี่น่ะ
ฮะ บัดนี้จอบอยู่ที่หาขึ้นมัน
ได้แล้วครับผม
ตอนเห็นปลานิ่นตาย
ได้ปลาบูใหญ่
3-4 ตัวนะ
โหน่ะซ้ำแขนเลยบักยางใหญ่เลย
อ๋อ เอาแก้กันจักบ่งวะ
นี่ครับ จัดไปครับ แต้มแรกครับได้แล้ว
โอ้ เข้ามาใกล้ก้อนใหญ่เติบตัวนี่
โอ้ลึกอยู่นะ โอ้น้ำมันหมอกอุ่นมันหมอกเย็นแท้
มองอุ่นน้ำขี้ตมเนี่ยมองเย็นน้ำขี้ดินทรายตัว ขี้ต้มๆอ่ะน้ำอุ่น
จานเข้าไปคิดฟังเลยครับเดี๋ยวผมชี้อ้อมเอง
ที่ตมัน
เนี่ยพญายต้อยพากันดึงไอ้สอนไอ้ พาละสอน กูหันใจไม่ออกหันใจไม่ออกแล้วน้ำท่วมดังเจ้าอ่ะ
เอาเด้อ
เอาเลย เข้าไปเลย
ไหนปะนี่
โอ้หาง เอาเรื่อง เดี๋ยวมันต้องดึงไฟตอกถึงน้ำมันค่อยบ่แงะ
จับมุมนี่ก่อน
เดี๋ยวดึงไฟตอกวัด
ดึงขันจังขึ้นกันจังเนี่ยบ่ได้มานั่งเฮา ดึง
แต่ว่า
ดึง โอ
โอ้มัน้ฆ่าไม่เว้ย
โอ้
เอามันได้ปลาเด้เด้
ได้อยู่ดอก
นี่เด้เต้นหลายตัวเยอะล่ะ ปลากระเดิดอ่ะ เต้นออกฮอตเขียดปักจิก
เอา โอ้
มันส่วนเขาบ่ฮอตฟังเนาะ
ส่วนบ่ฮอดฟัง
เอาฟังหนึ่งก็ โอ้ดึงไปข้างบนน่ะ ทั้งหมดแปดพูดทั้งหมด ฮะ
ไปไปเลย
มาละ
โอ้มันส่วนต่อใหม่ก่อน ถ้าบ่ส่วนต่อใหม่ได้อยู่ดิเนี่ย
ไปพี่น้อง
โอ้ได้ห่อลูกปลาคอป่ะนะ
ได้ ไปเดิดกับลูกปลาคอ โอ้ยมาหันผิดพลาดหน่อยนึงครับมันส้นตอใหม่
โอ้ถ้าบ่ส่วนต่อใหม่ได้อยู่ตัวใหญ่นะ
ได้น้อยเดียว นี่ ได้ตัวน้อยครับผม
ว่าแล้วมันคือมันบ่เข้าไปทางไต เห็นแต่มันส้นต่อ
นี่ โอ้ปลาซิว ซิวปลาขาวนี่ปลาซิวเนาะ
อีปลาเนาะปลากระบอก
แล้วก็บอกวันนี้นี่แบบ หลามแสบขึ้นยังนี่
แม่นแล้ว งก จังแซ่บ
เบิ่งครับ
โอ้ยหลายอยู่ดีล่ะ
อันนี้ยังบ่ได้หว่านนะครับอันนี้ฮอดแต่ลากซื่อ เอาหญ้าขึ้นก่อน ดีครับพอได้อยู่หน่อยๆ เนี่ยปลากัด
นี่หอดปลากัดเนาะ
ปลากัด
แม่นอีหลีปลากัดนั่นนะ
งามเลย
นี่
หลายโตเลย
อันนี้ลูกปลาคอป่ะเนี่ย
แม่น นี่ปลากัดครับ
ไปเกิด ปลามันคือมูลค่าอยู่
โอ้ปลานิ่นหลายแม่อยู่เด้จานิน
แม่นบ่ปลานิ่นหลายบ่
ร้อยหางแดงๆเนาะ
นี่ครับได้ปลาคอน้อย ปลาคอน้อยครับ
แต่ลองมันบ่มีหม่องเขา
อันนี้เอียนน้อย เอียนน้อยนี่เฮาสิปล่อยไป
ลอยวนไปวนมาอยู่มึงเห็นบ่นี่ ปลานิ่นหลายแม่อยู่
นี่ครับ เสร็จแล้วเหลือแต่บานเฮาบัดนี้
ตัวใหญ่
นี่ครับเหลือแต่บานเดี๋ยวค่อยติดตามกันเด้อครับผม
เอ้าบัดนี้ แห่สิลงทันบ่
เพียมาดักวางอยู่เพียทั้งปลานิ่นทั้งปลาคอขึ้นเพีย หมองมันจะไปทั้งคุณนะตามันทั้งออกแปดไหนเด้ ทั้งตามันออกอ่ะ
นี่ครับ ปลาบูใหญ่เฮา
เสียงเอียง
เอา นี่ครับได้เวลาหว่านแหแล้วบาทแรกเฮา จัดไป
เอาบัตรแรกจับ เลขแปดครับผม
มันๆครับบาทแรก โอ
โอ้เลขแปด้
แตกอยู่แตกอยู่ นี่ครับฮือออกเบิดแล้วเทิงแหนเทิง ผักบุ้ง ผักตบ นะครับกำลังลง ป่ามันมุดแล้วครับมุดดินแล้ว ว่าหันที่ได้ปลาบูใหญ่กัน ยางไปเหยียบมันครับผม เหยียบแล้วก็ จับเอาแล้ว ไปเบิ่งทะลุนน้ำกันครับ ได้บ่
ปอด
อิหยังล่ะ
หนาวแล้วค่ำมาแล้ว
สิลงทั้งตัวดิ
โอ้ยลองเบิ่งแล้วมันคือกุดตุ้นเนี่ย
เอ้ย ถ้าลงทั้งตัวได้แข็งแน่นอน
โอ้ย ผมว่ามันเฮ็ดจังได๋ได้เนาะ
เออถึงว่าแหบ่ได้ผูกพกพร้อม
ถึงผูกข้อก็บ่ได้ตุ่มโลกมัน
ตัวมันลมแห้ง เดี๋ยว
ต้องจอบบ้านเอาอย่างเดียว
ขอตามไหม
หนาวครับตอนนี้โอ้ย โมเมนต์แนวตัวนี้มาลงป่ายามนี้
เฮ้ย
บนครับบรรยากาศข้างหลังบน
ปืด
ข้างหลังเป็นภูเขานะครับ
ที่แรกมันคือบ่เย็นปานนี้น้ำ ติดอยู่
ได้บ่ได้บ่
ได้ตัวนึง
โอ้ มานแล้วครับมานแล้ว
บ่พอ
ไปยัง
ปลาเอียง
เอาเบิ่ง
นิดหน่อยอู้บ่กล้าลง
กำลังติดครับพี่น้อง
นี่อยากได้ปลาเนี่ยว่านซื้อไอ้ นี่ฝากไอ้สะพานลงมาทั้งหนา มันเคยอยู่หม่องลุ่มๆเนี่ย
ปั๊บยกขึ้นปั๊บได้บ่ ใส่
ได้แต่ปลาอีเดิร์ด
โอ้ยว่าแต่ได้ปลานี่ครับ <laughs> ได้ปลาอีเดิดครับ
ลงมาขึ้นตัวนี่บ่หนาวปานใดเด้ ที่ลงทั้งตัวนี่
ครับได้อยู่ได้ปลาน้อย
ทางงมมันสิได้อยู่ ลงงมบ่ไหว
ไหนสันมึง โอ้ยเดี๋ยวแต่ปลาขี้เดือดหน่อยหน่อยนึง นะครับปลาขี้เดือดหน่อย นี่ครับกำลังที่วานบาทที่สอง นี่ครับ ถ้าลุ้นจะส้มมันกันครับ มีแต่ปลาหน่อยขึ้น
บางบาทลุงไทยน้ำ
พอหือคือเรามีดกีรี มองผุนมันหัวครับ มองว่ามันหลุดออกไปบ่ เอาครับ บาทที่สอง จวด โอ้คืออยู่ครับ
นั่นละอยู่หมองนั้นละ
มักไว้ก่อนจะเข้าครับ
ไล่ตีนแห่ลงมาดิ
แหมันลงก่อน
อุ่นร่างกายก่อน
ติดแน่
ติดอยู่นี่ ไงเป็นปลานิดหน่อย ถึงขับขับปับขับปับขับปับ
เนี่ยปลามันขึ้น
หือแล้วก็ค้ำ พอดี โอ้ เมฆก้อนนี้ก็พอดีบัง แสงแดดไปเลย
ลุงเขียว ลุงเขียวเรายังจ่อปลาทางพุ่น อ๋อมันต้องมีถอนด้วยนี่
ต้องมีถอนก่อน
ถ้ามันแปดแล้วมันสิบ่บ้วนแห้งเด้มันก็ค่อยยับขึ้นตัว
นะครับ ลงแล้วครับมานี่สิได้บ่รอบสอง บาทที่สองสิได้บ่ นี่ครับ ปลามันหอแต่ขึ้นครับ
โอ้
แต่คือบ่
กิ่งไผ่
ว่าแล้วตัว ใหม่มันอยู่นี้ นะครับ กำลัง ผ่านบ่
ใครจะแจ้ง
โอ้โห
นี่งมเอาบ่
เออ เฮ้ยสงสัยสิงมบ่ไหว โอ้ โอ้ย
คือว่าแล้ว
เฮ้ยครับ
แต่คำว่ามันละเย็นยังวะ
บ่ คนแขนลุกเบิดแล้ว
อ๋อแต่คำว่ามันเย็นยังไง
โอ้ย
แต่คนบ่ทนอีหลีนี่ บ่ได้มันบ่ง่ายเลย
โอ้
แนวมันหนาวแล้วเนาะหน้านี้หน้าห้นาวพร้อม
โอ
เอาครับกำลัง
ตัวใหญ่เบิ่งทรงว่าสิบ่ได้สิได้แต่ตัวน้อยๆ
สาวขึ้น เอาบ่แน่เด้ กำลังห้าวขึ้นครับ แหก็มีอันเดียวเนาะ โอ้ยเบิ่งทรงบ่คือดอกครับแหมันบ่มีตีน
แหนบ่มีตีน
อ๋อได้แต่ปลากีเดิด
ได้แต่ปลาขี้เดือด
ได้แต่ปลากีเดิดน้อยครับ นี่ นะ ปลดมึงนี่แหละ นะครับได้แต่ปลากีเดิดน้อย ตัวใหญ่มันยังบ่ได้
นี่เห็นก็ออกแล้ว ตอนนี้ โอ้ มันเ
นะอยู่น้ำตื้นนะ
โอ้หนาวเถอะวะ <laughs> ว่าสิงุ่มมันบ่งุ่มแล้ววันนี้ บ่งุ่มดอกเว้ยหนาวอ่ะ
ขี้ตมมันเลิกกันนะ
อ้าวเอารถแล้ว หนาววันนี้ เนี่ยสิได้บ่ ลงเขียวลงมาดิ
หนาบ่อย ทำ
เอ้ยปลาหลายๆคือบ่ หรือว่ามันไปเบิดแล้ววะ
บ่เฮากวดมันยังมุดอยู่ดิบัดนี้
<laughs> ยังตำตึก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 เลย
ปลากระเดิด
แห้งอยู่เด้ โอ้ยบ่คือเลย
ล่า
ตัวสองตัวกัน
หลายตัวอยู่ได้นี่
ปลาดุกตัวนี้บ่อนแล้วเลยเนาะ ดีเลย
ปลาตะเพียน
โอ้เขียนหน่อยหลายไป บับ บับอยู่ สงสัยมันหยอกขางนี่แล้วเนาะปลาคอเนาะหมุนออกนี่
อย่าแมนอยู่
มาบ่อนเลย เห็นทีเดียวสองเทีย
มันสิหมุนออกข้างหรือมาแอบอยู่นี่ก็บ่จักพอ
ถ้าเห็นคืนนี้จับแหวานให้อยู่ได้นี่เผื่อยิงว่าใหม่อีกนี่ ยืนเบิ่งอยู่นี่ ก็คืน มันหยอกขางละแน่เบิ่ง
ลากแหก่อน
พูดแล้วปล่อยไว้หลายๆ
โอ้ยครับพี่น้องตอนนี้หนาวแห้งครับบ่สู้น้ำแล้ว หน้าหนาวแรงมา หนาวครับ <laughs> เหลืออยู่สองคน <laughs> ได้แต่ ปลาบูตัวใหญ่ครับปลากีเดิดนะครับหลาย บ่กล้างุ่มมันหนาว มันได้ดังไฟแล้วครับตอนนี้ ครับนี่ครับได้ซ้ำนี่นะ พอได้ก้อยครับ ก้อยกิน นี่ครับ นี่ก็ปลาตัวใหญ่เฮา เฮ้ยหนาวดังไฟฟิง ตอนนี้ก็5 โมงแล้ว หนาวครับ เห็นบ่ แปลนเติดครับแต่ยังบ่ได้ปลาใหญ่ได้ตัวเดียวปลาบูตัวเดียว นะครับมันขึ้นปลาขึ้น
เป็นไรมาอื้อแล้วมันจะออก
นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกครับผม ครับผมสวัสดีครับได้ น้อยเดียวครับหนาวแล้วครับค่ำมาหนาวแห้ง หนาวแห้งครับสู้บ่ไหว หนาวครับหน้าดำหน้าแดงเบิดมานี่ อ๋อ ครับก็ได้ซ้ำนี่แหละ นี่ครับ ได้น้อยเดียว ได้ปลาบูตัวหนึ่งแล้วก็ พวกปลากีเดิดปลาขาวเดี๋ยวเสียเอาไปก้อย เดี๋ยวจังว่ากันครับผมซ้ำนี้ก็เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นมาลงไหม มื้อนี้หนาวแห้งเอาซ้ำนี้ครับสวัสดีครับผม